สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะ วันนี้พระนะคะหนูจะแจ้งรายการราคาทุกรายการนะคะ พี่นะก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์นะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะก็ วันนี้นะพระหนูจะแจ้งราคาทุกรายการนะคะพี่นะ เริ่มกันที่รายการแรกนะคะ พระผงของขวัญปากน้ำนะ เอาราคาเบาๆนะคะ เอาเก้าร้อยนะ มีสององค์นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขยับไปนิดนึงได้ไหมครับ อ่าแสงได้ละ รายการที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพระผงของขวัญปากน้ำนะคะ ขออนุญาตซูมให้พี่ๆดูนะคะ นี่พระผงของขวัญนะ เอาเก้าร้อยนะคะ พี่นะ เลี่ยมนี่ให้แล้วแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะ นี่ รายการที่หนึ่งก็จัดโปรเบาๆเลยนะคะ หาไม่ได้นะพี่ เอาจริงวันนั้นเฉพาะพระอย่างเดียวนะ ก็พันกว่าบาท พันหนึ่งนะคะ แต่ว่า อันนี้นะคะ นี่ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อย สำหรับรายการที่สองก็เก้าร้อยบาทถ้วนนะคะพี่นะ ใครสนใจรายการไหนนะคะ วันนี้หนูแจ้งราคาทั้งหมดนะคะพี่นะ ราคานี้เป็นราคาขายแล้วนะคะ ถัดมานะคะ หลวงพ่อไปนะคะ วัดกำแพงนะ เหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพง รายการนี้ หนูเอาเก้าร้อยเช่นเดียวกันนะคะพี่นะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดินทางนะ หนูเดินทางนะคะ ก็ถ้าหนูไม่สะดวกถ่ายรูป หนูต้องขอประทานอภัยนะคะพี่นะ เพราะว่า หนูเดินทางนะคะ พระอ่าน่าจะจัดส่งให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันพฤหัสทันอยู่นะคะ หนูแพ็คให้วันพฤหัสนะคะ เคยแจ้งใครไว้ว่าเป็นวันศุกร์นะ ขอเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยววันพฤหัสหนูจัดส่งให้นะคะ หลวงพ่อไปเอาเก้าร้อยนะ อันนี้หลวงพ่อเงินนะคะ มันจะเป็นพิมพ์นิยมนะ หลวงพ่อเงินน้องเอาราคาเบาๆนะคะพี่นะ เอาอันนี้เป็นราคาขายแล้วนะคะ ไม่ลดแล้วนะ จัดโปรให้แล้วนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่าขอประทานอภัยนะคะ นะซูมนะคะ ขออนุญาตซูมให้พี่ๆดูชัดเจนนะ ไฟถึงไหมเอ่ย อ่า หลวงพ่อเงินเอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะ หลวงปู่สุขนะคะ นี่ โอ้โห ประภามงคลรัศมีนะ เลี่ยมกรอบเงินแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะ เอา สองพันห้าร้อย นะพี่นะ อันนี้เป็นราคาขายแล้วนะคะ งดต่อรองนะ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ ปกติหนูขาย สามพัน นะพี่นะ สามพัน กว่านะคะ อันนี้เป็นราคา จัดโปรให้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ โอ้โห เอา สี่พัน นะคะ พี่นะ รายการนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แท้ดูง่ายนะ พระผ่านการใช้งานนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าคือ โอ้โห ดู สึกนะ แต่มีความคลาสสิกนะคะ พี่ๆนะ หนูอยาก เดี๋ยวนะ อืม นะ คือหนูอยากให้ได้ไฟแจ่มๆ ก็อย่างที่เราเคยบอกนะคะ ถ้าลูกค้าช่องหนูก็จะทราบนะ ว่าถ้าอยู่นอกสถานที่เนี่ย โอเค อันนี้ไฟได้ละ นี่นะ เอาเพียงแค่ สี่พัน บาทนะคะ พี่ๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมกระเช้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาเพียงแค่เท่าไหร่ดี ขอประทานอภัยนะ นั่งไม่ถนัดนะคะ นี่น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นะ อ่า รายการนี้หนูเอาเพียงแค่ หนึ่งพัน นะคะ ถ้าพูดพิมพ์ผิดต้องขอประทานอภัยนะคะพี่นะ โอ้แต่สวยนะพระ จัดโปรให้ไปเลยนะคะ เอาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่ มีขี้ตะกันอยู่ทั่วองค์นะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อกันนะคะ รุ่นแรกนะคะ รายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ โอ้โห หน้าเหรียญสวยๆ คมๆ แบบนี้นะคะ พี่ๆนะดู พระสวยงามมากนะคะ ด้านข้างนะคะ เราก็จะเห็นนะ มีเส้นขอบตัดด้วยนะคะ มีเส้นขอบตัดด้วยนะ ห่วงในตัวนะคะ นี่ยานอักขระนะคะ สวยงามชัดเจนนะ เอาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โอ้โห เหรียญคมจริงๆ นี่นะ เหรียญโคตรสวยนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ วัดทองมะขามเฒ่านะ นี่ มีเนื้อเกินนะ สามจุดนะคะ ขอไข่ใหญ่กว่านะ พี่สังเกตนะคะ ตรงตัวเลขหกหลังนะ จะชิดขอบนะ อ่า รายการนี้หนูเอาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะ เราก็จะเห็นเส้นขอบตัดนะคะ จุดไข่ปลานะคะ เป็นจุดๆเลยนะ ยันอักขระ สวยงามชัดเจนนะคะ แท้ดูง่ายนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ หนูเอาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะ โอ้โห นี่เหรียญโคตรคมเลยนะพี่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย เช่นเดียวกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะ อือหือ บอกเลยว่าพระคมๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะ มีคราบปิ้นนะคะ ตรงห่วงนะคะ แล้วก็ขอบด้านบนนะ ด้านหลังเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย นะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะ สองสี่แปดสอง นะคะ เหรียญนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย เช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นจันตรงนะคะ พี่นะ จันตรงนะ วันนี้เหรียญหนูสวยๆคมๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่นะ ถัดมาเป็นรายการปิดตาพังพการนะคะ เนื้อเปียกทองนะคะ นี่ ด้านข้างจะเป็นเส้นขอบตัดนะคะ ชัดเจนนะ พังพการเอาหนึ่งพันนะคะพี่นะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ อืม ยันนะคะ นี่สวยงามชัดเจนนะคะ ดูง่ายมากนะ รายการถัดมานะคะ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่นะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวหนูขออนุญาต หยิบดูของแป๊บนึงนะคะ ถัดมานะจ๊ะ เป็นเหรียญนะคะ นี่เลี่ยมกระเช้า อ่า เลี่ยมกรอบนะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ คมๆสวยๆแบบนี้นะ เลี่ยมกระเช้านะคะ เขาเรียกว่าเลี่ยมกรอบนะคะ พี่นะ กรอบด้านข้างนะ เปิดหน้าเปิดหลังนะ เอาหนึ่งพันสี่ร้อยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยนะ นี่ เหรียญคมๆสวยๆนะ เลี่ยมให้แล้วด้วยนะคะ พี่นะ ไม่ต้องไปเลี่ยมนะ อันนี้ขอค่าเลี่ยมอีกสองร้อยนะ ไม่เลี่ยมเมื่อกี้หนึ่งพันสองนะคะ แล้วก็ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เลี่ยมกรอบเช่นเดียวกันนะ นี่ หนูเอาหนึ่งพันสี่ร้อยนะคะ พี่นะ รายการถัดมานะคะ ปิดตาหลวงปู่นาคนะคะ วัดห้วยจระเข้นะ เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ นี่ สวยงามนะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูนะคะ โอ้โห พิมพ์ชัดมากนะคะพี่นะ นี่ แล้วดูรอยจานด้านหลังนะคะ มีอยู่ทั่วองค์นะคะ กุคาบนะคะ ความเก่านะ นี่ มีอยู่เต็มองค์เลยนะคะ พี่นะ น้องเอาเพียงแค่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะ ขอความกรุณานะคะ ถ้าใครปิดพระนะ น้องรบกวนรับพระหนูด้วยนะคะ รับพระหนูด้วยนะ เนื่องจากว่าขายไม่แพงแล้วนะพี่นะ แล้วหนูไม่เสียโอกาสในการขายด้วย ส่วนลูกค้าทุกคนนะชั้นดีนะ ก็ต้องขอบคุณทั้งโอน แล้วก็เก็บปลายทางที่รับของนะคะ รายการถัดมาหลวงปู่ไข่นะคะ ปิดตานะ มีลงเอ่อมีปิดทองมาด้วยนะคะ น้องเอาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ พี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่กันเหงื่อกันน้ำเป็นอย่างดีนะคะ ปิดทองมาด้วยนะรายการถัดมานะคะ เป็นพระนี่หลวงพ่อเกษมนะคะ กรอบนะคะ จะเป็นกรอบแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ หนูเอาเพียงแค่หนึ่งพันสามนะ กรอบเนี่ยเป็นงานจิวเวลรี่แล้วก็ลงยานะคะพี่นะ นี่ ราคาแบบนี้โคตรถูกนะพี่นะ ไปเดินหาซื้อเองไม่ได้นะ เหรียญแท้สวยๆนะคะ มาพร้อมนะเลี่ยมกรอบนะคะจิวเวลรี่แล้วก็ลงยานะ อันนี้เป็นราคาแบบเซลล์แล้วนะพี่นะ ปกติหนูจะขายพันห้าขึ้นนะคะ นี่แล้วหน้าพระนะสวยงามมากนะคะ น้องเอาเพียงแค่หนึ่งพันสามร้อยนะคะ อ่า หลวงปู่ทวดรายการสุดท้ายนะคะ นี่กรอบนะคะ เป็นจิวเวลรี่เช่นเดียวกันนะ ลงยานะ นี่แต่หลวงปู่ทวดนะคะ ขอหนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่นะ พระมาไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากันนะ แต่ละบ้านแต่ละที่ นี่ ด้านหลังนะคะ เป็นเส้นๆเลยนะคะ เป็นเส้นนะ นี่นะ พระสวยๆนะ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ใครปิดพระนะคะ แจ้งราคามาด้วยนะ บางทีหนูอาจจะจำราคาไม่ได้นะ ท้ายคลิปเหมือนเดิม ให้ชมช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะคะ จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ